ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Baddie VJ ค่ะ ปีใหม่นี้ปีใหม่ไทย ปีใหม่ใหม่ปีใหม่มาก <laughs> Happy New Year ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้การเงินการงานความรักหรือว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ขอให้คล่องแคล่วว่องไวคล่องตัวเหมือนกับกระต่ายน้อย แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นแฟนคลับหมวยตลอดไป ในปีหน้าเราก็เจอกันอย่างนี้อีก ขอให้มีความรักที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเป็นปึกเป็นแผ่นเหมือนตังเมกันเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเจอกันกับบัดดี้วีใจค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่มารายการบัดดี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอาใหม่นะ
เอาใหม่
เอายัง
เอาเลย
เอาเลยนะ
เออ
cut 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 take หนึ่ง cut
เค้ก
สวัสดีปี
take หนึ่ง
อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีอะไรนะเมย์
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีปีใหม่ไทยปีใหม่ใหม่ปีใหม่มา
เออ ปีใหม่นี้
ปีใหม่ไทย
สวัสดีปี
สวัสดีปีใหม่นี้1 2 5 5 4 3 2สวัสดีปีใหม่นี้ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ใหม่ ปีใหม่มาจักรู <laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ ปีหน้าการงานการเงินความรักอะไรคล่องแคล่วคล่องตัวเหมือนกระต่าย แล้วก็ขอให้เป็นแฟนคลับหมวยตลอดไป จักกู้ น้องฮอลลีวูด Happy New Year ด้วย Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะอย่างนี้ บ๊ายบาย ไม่หนุกเลยอะ
เอาใหม่